สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ยายดาวสิพาพี่น้องมาคั้นส้มผักเด้อจ้า ผักกาดเขียวปียายดาวซื้อมาสองมัดมัดละยี่สิบบาท เอ่อแต่ว่าก่อนสิคั้นยายดาวก็สิ ผึ่งให้มันเฉาๆจักหน่อยเหี่ยวๆจักหน่อยเนาะจ้ะเวลาคั้นเพื่อที่ว่ามันสิได้บ่แตกบ่กรอบแรงเกินไปนะ มันก็สิได้เป็นก้านไผก้านมันจั่งซี้น่ะพี่น้องเนาะ อะ มาเบิ่งตอนยายดาวคั้นเด้อจ้ายายดาวสิพาเฮ็ดจ้ะ พี่น้อง ที่ผักยายดาวอั่นเอาผึ่งไว้เนาะมันก็เหี่ยวแล้วเนี่ย พร้อมที่ว่าสิคั้นส้มแล้ว นะพี่น้องเห็นบ่ พอดียายดาวสิพาคั้นส้มเด้อจ้า เหี่ยวแล้วยุบแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะ อันนี้ มาโลดมาคั้นส้มกันเลยพี่น้อง มาจ้า ยายดาวก็สิโรยเกลือเนาะพี่น้องเนาะ คั้นกันมาโรยเกลือ คั้นเสร็จแล้วจะค่อยไปล้างเนาะจ้ะพี่น้อง ยายดาวล้างมือแล้วเด้อ บ่ได้ใส่ถุงมือดอกเพราะว่าเราเฮ็ดเองกินเองเนาะ ถ้าใส่ถุงมือก็มีแต่ถุงมือยางก็บ่ได้ปลอดภัยดอกพี่น้อง คั้นด้วยมือเรานี่สะอาดที่สุดแล้วเพราะว่ามือเราก็ล้างอยู่แล้ว ผักกาด ผักกาดเขียวปี คั้นไปเรื่อยๆโลดจ้า พี่น้องเราคั้นมันก็ยุบลงจ้ะ คั้นจนน้ำมันให้น้ำมันออกเด้อพี่น้อง นี่ดาวเฮ็ดแบบว่า อั่น เฮ็ดแบบว่าแบบ ซดน้ำส้มผักได้แหม ที่ผู้เฒ่าโบราณบ้านเราเพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้ยซดน้ำแซ่บหลายสมัยจะเป็นเด็กน้อย ยายดาวบ่เฮ็ดหลาย ซื้อมาสองมัด บ่ทันได้ได้ปานใดมันยังแข็งอยู่ ให้มันอ่อนเข้าไปนำกันให้เบิดๆยามคั้นเราก็ใส่เกลือไปนำเด้อจ้า เพราะว่าเกลือนี่มันก็สิเฮ็ดให้ผักอ่อนเนาะ พอคั้นได้แล้วก็ไปล้างน้ำให้น้ำเขียวน้ำหืนมันออก เห็นบ่พี่น้อง น้ำหืนมันออก นี่ยายดาวบ่ทันได้ใส่น้ำเด้อจ้ะ นี่แหละ มาติดตามเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มันได้ที่แล้วแม่นบ่เราก็มาบีบน้ำออกพี่น้อง เพื่อสิเอาไปล้าง บีบน้ำหืนมันออกอีกพี่น้อง บีบให้น้ำหืนมันออกจ้า ก่อนสิไปล้างเนาะ เดี๋ยวสิมีอั่นหลายคนสงสัยว่า เป็นหยังยายจั่งเอาอั่นตะแกรงตะกร้ามาห่องเนาะ ถ้าคั้นในกะมังเป็นน้ำจั่งซี้เลยนะ ยายดาวขี้คร้านซาวขึ้นมาจ้า เฮ็ดจั่งซี้ไปก็มันก็ตองขึ้นมาพร้อมเรียบร้อยเนาะ มันก็บ่ต้องเป็นขี้เหี้ยให้เราสาวแล้วสาวอีก เราก็มาสาวเทื่อเดียวจบเลยจ้ะ ไปยายดาวขออนุญาตเอาอั่นผักไปล้างก่อนเนาะ มาเบิ่งตอนเราล้างผักแล้วแล้วจ้ะ เสร็จแล้วพี่น้อง ยายดาวล้างเสร็จทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วบ่มีน้ำเขียวๆเลยจ้ะ จ้ะ คั้นเสร็จแล้วมันก็สิเป็นประมาณนี้เนาะบัดนี้ยายดาวก็สิมาปรุงรสเลย ก็สิใส่เกลือบ่มีสูตรตายตัวเด้อพี่น้อง สูตรกะจ้าสูตรกะ ก็ใส่ก็ว่าเราสิใส่น้ำข้าวม่านำเนาะ เพื่อ เพื่อน้ำข้าวม่าพร้อม อันนี้คือน้ำข้าวม่าจ้ะ อั่วรั่วอั่วรั่ว อันนี้เป็นน้ำข้าวม่าจากข้าวเหนียวเด้อจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวใหม่ยายดาวมาซาวน้ำมื้ออื่นยายดาวก็สินึ่งข้าวเหนียว นี่จ้ะ ใส่เกลือแล้วแม่นบ่ สูตรนี้สิใส่ผงนัวลงไป สูตรโบราณเราเนาะใส่ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายโอ้ย สูตรนี้เฮ็ดแบบซดน้ำได้เลย ยองเลยจ้า ทำไมไม่ใส่ถุงมืออย่าถามเลยจ้า ถุงนี้มีแต่บ่ใส่มันเป็นถุงยาง พลาสติกแบบเป็นถุงยาง ไอ้นั่นแหม บ่อยากใส่ มือเราก็สะอาดเรากินเองเนาะพี่น้องเรากินเองจ้ะ ยองไปจักพักหนึ่งเราก็มาซิมเบิ่งว่าเออมัน เค็มมันหยังบ่ เราต้องเผื่อน้ำเข้ามานำเนาะ อืม โอเคพี่น้องพอดีแล้ว ส้มผักแล้วเนาะบัดนี้ยายดาวก็สิมาทำการบรรจุ ใส่พี่เด้อกระปุกจ้ะ ใส่กระปุก ใส่ลงไปเลยค่อยๆเอาใส่เด้อพี่น้อง ใส่น้ำนัวลงไปไง ความนัว เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่น้ำเข้ามาเลยจ้ะ น้ำเข้ามาของเราเนาะ โอ้ย ใส่ท่วมเลยจ้า โอ้ เป๊ะ พอดีเลยพี่น้องนี่นะ ดีเลยจ้า วันนี้เรากลับมาปิด เนาะ เรามาปิดฝาไว้ บ่ต้องเอาเข้าตู้เย็น มื้อหนึ่งสองมื้อก็สิกินได้แล้วว่าหือ แต่ว่ามื้อสองมื้อนี่คือว่าอากาศมันเย็นแต่ถ้ามันร้อนก็มื้อเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเห็นคลิปยายดาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ยายดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีจ้า เอา <laughs> หยิบฝามาผิด โอ้ยเดี๋ยวไปเอาฝาใหม่